คดีนี้ไปดูการหนีตายกลางถนนหนีทั้งถนนเลยขอบอก
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทสุริยันสุมาลีรองสารวัตรจราจรสน.คลองตันมีผู้หญิงวิ่งผ่านไปอย่างเร็วเลย
เจ๊คนนี้นัดแฟนไว้ครับรอรถตั้งนานรถก็ไม่มาร้อนใจมากครับจะไม่ทันแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาไง
ไม่ทันแล้วเว้ย
ยังไงยังไงเจ๊
รถไม่มาสักที
เออ
ทำไงดีวะต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
เอาไง เอาไงฮะเอาวิ่งเหรอวิ่งเหรอเออวิ่งเลยเหรอโอ้โหไปแล้วไปแล้ว เร็ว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 
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆต้องวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
วิ่งเร็วๆเฮ้ยฮะเฮ้ยวิ่งเร็วหนีเลยวะเอาเอาหนีก็หนีเดี๋ยวเว้ยวิ่งเร็วๆ
หนีอะไร หนีอะไรนะไม่ได้หนีอะไรไม่ต้องตามเฮ้ยมันไม่มีเรื่องอะไรโอ้ย
วิ่งเร็วๆต้องวิ่งเร็วๆเว้ย
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
เอาเอา
เขาหนีอะไรกันวะ
เฮ้ย ไอ้นี่ก็ด้วยเฮ้ยไม่ต้องไงไม่ต้องหนีไง แล้วเจ๊แกก็วิ่งไปเรื่อยครับโอ้โหถึงขนาดคนทั้งอำเภอวิ่งตามเธอคนเดียวเลยเฮ้ยบอกอีกทีนะไม่มีเรื่องอะไรเนี่ย เอาเอาโอ้โหมาทั้งอำเภอเลยเพื่อเธอคนเดียว เอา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 
มีเรื่องอะไรกันอะ
นั่นไงตำรวจก็มา
เดี๋ยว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 
โอ้โห คนขนาดนี้วิ่งร่วมกันตำรวจมาแน่ๆอยู่แล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
แฟนหนูค่ะแฟนหนู
แฟนคุณทำไม
หนูนัดแฟนไว้แล้วรถมันไม่มาสักทีไปไม่ทันแล้วค่ะหนูเลยต้องวิ่งเนี่ยค่ะ ที่แกให้พวกฉันวิ่งเนี่ยเพราะวิ่งจะไปหาแฟนเออโอ้โห
เอาเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวตกลงที่เองพาพวกข้าวิ่งมาเนี่ยเพราะว่า
ไปหาแฟน
เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละครับคุณทั้งหลายยังไงดีเนี่ยทีนี้ไม่น่าเชื่อนี่แหละอานุภาพของอุปทานหมู่ดูเด็ เป็นถึงเพียงเนี้ยโอ้โห มากันทั้งอำเภอเลยโอ้โห บ้าบอเนอะ
มีพวกอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งตามไปไอ้เราก็ว่าเฮ้ยมันวิ่งอะไรกันวะทีเขาตีกันเขาไล่ตีมันก็ไม่น่าใช่อ่ะมีอายุกันแล้วไม่ใช่เด็กไอ้เราก็ไปดักหน้าเขาถามว่าเดี๋ยวคุณหยุดก่อนแล้วคุณวิ่งไปไหนบอกหนูจะไปหาแฟนหนูนัดมันสายแล้วหนูเลยวิ่งข้างหลังเขารู้บอกโถนึกว่าหนีไล่ตีหนีช่าง
โทษน้องเขาไม่ได้นะเขาแค่คิดถึงแฟนแล้ววิ่ง ว่าแต่ป้าป้านานาวิ่งตามเขาทำไม
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทสุริยันสุมาลีรองสารวัตรจราจรสน.คลองตันเจ้าของเรื่องวิ่งตามกันมา
เรื่องนี้ไปดูการไล่จับคนบ้าที่บ้าบอที่สุดเลย
ผมร้อยตำรวจเอกวรพลทัดทันตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้รับแจ้งว่าผู้ต้องสงสัยถืออาวุธมีดในที่สาธารณะ
ขณะนี้คนบ้ากำลังอาละวาดหนักมากครับ โอ้โหโอ้โหดูดูโอ้ยนั่นนั่นโอ้ย อ้าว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 เอาโอ้ยมันจับได้คนหนึ่งด้วยโอ้โหทำร้ายใหญ่แล้วเอาหนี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 เฮ้ยตำรวจมายังพวกเราก็หลบดีๆนะเนี่ยมันอาละวาดหนักเลย
โอ้ย คนบ้าแล้วว่าเนี่ยไอ้แจ้งตำรวจอย่างเนี้ย
เฮ้ยแจ้งไปต้องนานแล้ว
โอ้โหแจ้งตั้งนานแล้วทำไมตำรวจยังไม่มาวะเนี่ย
เอาเฮ้ยตำรวจมาแล้วมาแล้วแล้ว
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยคุณตำรวจข้างในครับข้างในเลยข้างใน
มาแล้วมาแล้ว
เออข้างในข้างในข้างในหลบหลบหลบพวกเราหลบหลบหลบ โอ้ยคนที่โดนจับนี่เละเลย
ไหนครับไหนคนบ้าอยู่ไหน
เฮ้ย
นี่ครับนอนอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่แกบ้าคุณตำรวจอย่าไปเชื่อมันไอ้คนชี้เนี่ยมันบ้า
จับได้ เฮ้ย ไป ไปโรงพัก
เฮ้ยเฮ้ยผิดแล้วจับผิดแล้ว
เฮ้ยตำรวจจับได้แล้วเว้ยโชคดีเนี่ยตำรวจจับไปแล้วเนี่ย
ยังไม่จับมันอยู่นี่ตำรวจจับผิดไป
ตำรวจจับคนบ้าไปแล้วเว้ย ตำรวจเก่งมากเลยโชคดีที่จับคนบ้าไปเนี่ยพวกเราสบายใจกันได้แล้ว
มันอยู่นี่
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมมันยืนงั้นวะแล้วตำรวจจับใครไปวะเนี่ย
โอ้โหมีพลังดาบด้วยโอ้โหเอาเฮ้ยหนี โอ้ยเอาแล้ววิ่งให้ไว
เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจคนบ้าอยู่นี่
โอ้บอกไงดีเนี่ยถ้ามีคนบ้าอยู่ในเรื่องเนี่ยอย่าเชื่อใครง่ายๆนอกจากบ้าแล้วเนี่ยมันยังหลอกเก่งด้วยนะเนี่ยหนี เอาให้ทันเอาให้ทันหนีให้ไวโอ้
เข้าไปในที่เกิดเหตุชายคนหนึ่ง นอนหมดสติอยู่กับพื้นแล้วก็มีอาวุธอยู่ในมือตำรวจจับผิดตัว
เรื่องนี้เป็นข้อยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่าคนบ้าไม่ได้โง่
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกพลพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องจับคนบ้าผิดตัว